ตีกันแล้วเนี่ย ดิ เชี่ยกัดไม่โดนเนี่ย อะไรวะเนี่ยกัดไม่โดนเนี่ย นี่ไงเฮ้ยหลุด ไอ้เชี่ยบิ่มว่ะ บิ่มจริงป่ะ <laughs> บิ่ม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  ป้าบิ่มจริงนะ เฮ้ย โหเต็มคำเลยตัวนี้
ออกข้างคอเลยเหี้ย
หล่นปุ๊บแดกเลยเนี่ย สนุกสนุกครับอย่างนี้ปลาบิ่ม ทุย ปลาอยู่ข้างที ปลาอยู่ข้าง ปลาอยู่ข้างเนี่ยนะ นี่ไง หลุดพอดีเลยแหละ นี่ฮะ อยู่ข้างนะ วัก วักก็ขึ้นมาเลยนะ เฮ้ยสนุกแล้วอะ ฮะ เสน่ห์ปลาบิ่มนะกินโคตรเร็วเลย ฝูงหายเลย ปึ๊บเลยนะ <laughs> ปล่อยลอยๆเอง เชี่ยเอ้ย ฝูงเดี๋ยวเพิ่งแตกว่า ขอสัก20ก่อนแล้วค่อยแตก ฮะ
ไอ้สีนี้มันไม่เอาเลย
เขียวดิ ไก่กัดทั้งหน้าเลยสัตว์ เหี้ย ปลาบิ่มกินไวนะ
เอ้ายังไม่หลุด
มันบิ่มอ่ะมันกัดหลายทีแล้วมันกัดไม่ค่อยเข้า
ยิ่งปลดเหยื่อไว้ข้างแม่งไหลลงไปทั้งเหยื่อไปปลาเลย
บอลหลังมีแค่สองคนนี้ มันกินข้างๆปลา
นี่ไง เห็นไหม <laughs> ลอยลอยมามันตับเลย เหยื่อใหญ่ไป
เอ้า
เอาแดก หลุดตรงนู้นมาแดกตรงนี้อีก ไอ้เหี้ยโคตรโหดอ่ะ
เหี้ยติดคออีกแล้ว เฮ้ย
เฮ้ยปลดไวสู้ปลดช้าไม่ได้ได้ไงวะ
เอาแล้วอย่างนี้แล้ว
เฮ้ยหลุดไอ้เหี้ยนี่ตัวใหญ่ด้วย โอ้ยไปเป็นพายเลยดิ นี่ไง เป็นฝูงแล้วว่ะที อยู่เป็นฝูงเลยตรงหน้ามึงเนี่ย
ถ้าไม่มีคนมาแย่งอย่างนี้เก็บไปทั้งวัน
เออไม่มีคนถ้าไม่มีคนมาเสียบนะโอ้โหเพลินเลยเนี่ย ฮะ เฮ้ย ไหลลงไหลลงไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยหลุดตัวหนึ่งอีกตัวนึงแดก <laughs> โคตรเท่เลย ทั้งมึงทั้งกูเลยนะ ของกูก็หลุดตัวหนึ่งมากินอีกตัวนะ เฮ้ยเดี๋ยวโอ้ยสัตว์กระตุกเลยอะ
ปล่อยต้องปล่อยให้ลงคอ ปล่อยให้ลงคอ
นาทีเริ่มมาแล้วครับนาทีเริ่มมาแล้วฮะ ปลามันอมเหยื่อไม่มิดนะ ก็หลุด เสียดายของนี่หลุดหลายตัว เนี่ย หูกระชากคันไปเลยนะ เนี่ย นี่นาทีโดนละ สงสัยต้องไปเล่นเหยื่อเล็กมั้ง หลายทีนะมันเสียโอกาสมากนะ
ใหญ่เว้ย
ฮะ
นิดหน่อย
ใหญ่หรือเหมือนใหญ่ ใหญ่จริงปะเนี่ย โธ่ แรงดีเฉยๆ สงสัยต้องไปหดให้เหยื่อมันเล็กลงหน่อย นะ กัดเลยนะ <laughs> ปลามันก็ดิ้นไหลเราจะลงน้ำเอา มาท้ายบ่อไม่มีคนไล่เอ้ยไม่มีคนแย่งเลยนะ ดีดี เฮ้ยโดนอีกแล้วโอ้กินข้างไหม บิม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  นะต้องสงสัยต้องลดเหยื่อแบบนาทีนะใช้เหยื่อเล็ก มันเข้าลึกกว่า ซาละซาละ ซาละนาทีมันเริ่มเก็บแต้มตามมาแล้วนะ โอ้ยฝั่งนู้นก็วัดกันชิบหายหมดนะ ฝั่งนู้นนะ โฉบข้างหน้าเลยอะ โฉบข้างหน้าเลยนะ ตัวนี้เห็นเลยนะ เออ ฮะ ฮะ ทำไม ฝั่งนู้นทำไมนะ ยัง เล่นแต่ข้างหน้าเราเนี่ย <laughs> ส่งสายส่งสาย <laughs> กัดสักแป๊บหนึ่งนะ
นู้นนะ
ฮะ
ฝั่งนู้นนะ
ทางนู้นแล้ว
นู้นน่าจะมันกว่า
เออกระเถิบไปกระเถิบไป ระหว่างที่เราไปเก็บกระชังไปเอากระชังมาเก็บปลา นาทีก็สับใหญ่เลยนะ <laughs> ปลาบิ่มนะกินดีมากนะ แล้วทั้งหลังนี่ไม่มีคนมาด้วยโคตรแจ๋วเลยอย่างนี้ตามเก็บได้เรื่อยๆนะ เพราะว่าปลาเยอะนะครับทริปนี้ปลา30,000ก็จะเหลือเยอะอยู่นะรอดเยอะนะฮะทริปนับเปิลนะฮะวันนี้ นะ เดี๋ยวไปตามลุ้นกันนะวันนี้กี่แต้ม นาทีมาเลยดีกว่า10ยัง ไม่เบาไม่เบา นาทีก็กดมาเรื่อยๆนะนาทีจะแซงเราแล้วมั้ง มาแล้ว ปลายางเสียส่งไปแล้ว เฮียหลุดตั้งหลายทีปลายางมันเสียทรงไปแล้วอะ โอ้โห ตัวดิ <laughs> ที่ <laughs> โคตรน่ารักเลย ปลายางยับแล้วตอนนี้ นะ เรื่อยๆมาเรื่อยๆ
เฮ้ยเก็บตัววะนะ
มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ <laughs> แบบ แม่งชอบหลุดดินักยกแบบทีเดียวขึ้นน้ำเลย
มันยังไงทำบ่อนี้ทำท่า หลอก ว่ามันเล่นอะไร
สองหัวนี้ก็ตายแล้ว
เบื่อทำ
มุมท้ายบ่อขึ้นดีนะ วัด
ลอยขึ้นนู่นเลย
ไหลแต้มไหลแต้มไหล พอได้อยู่ ผมอยากจะแดกเบ็ดท้อง ผมอยากจะแดกเบ็ดท้อง
อุ้ยเบ็ดท้องด้วย เบ็ดตัวเดียวด้วย
โดนนี่หว่า เหี้ยเมื่อกี้กัดไม่เข้าไอ้สัส เฮ้ยเหี้ยเอ้ยกัด
ใกล้เลย
ตัวดีด้วย
ตักวะนะตักป่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวลากแปะเอา เหี้ยกินโอ้โหดูดิ น้ำข้นเลยกินตรงตีนเลย นั่งตกใจเลยตุ๊บ เย่ รอดแฮวแล้วเนี่ยตัวเพิ่งได้ตัวแรกเนี่ย
ใช่เหรอ
จริง ยังมีครีมป่ะ
ไม่มีเลยครับ
ชิปหาย ลดไปแล้วแก้วรั่วว่ะ ไปขอเติมสัก20โอ้โหเฮียเอ้ยใหญ่จัดไอ้เวน เกมผิวน้ำครับผม <laughs> โอ้นาทีงัดมาแล้ว นะฮะตัวไม่ใหญ่นะตัวใหญ่ไหมไม่ใหญ่หรอก แต่ก็มีไซส์อยู่ นะ ปลายางเริ่มเงียบๆนะเคาะผิวน้ำนะ <laughs> โดนจนได้อะ เอ้ยมีไซส์อยู่ ครึ่งโลหน่อยๆกินไก่นู้นเนี่ย มาแล้วครับผมป๊อปพ่วงครับผม นะพ่วงกาแลน นะ หวานหน่อยนะ โตไม่โตหรอกครับแต่ต้องเล่นหวานหน่อยเพราะเบ็ดมันเล็กฮะ อย่า นะ โอ้โหกว่าจะโดนสักตัวนะรอบบ่ายรอบเที่ยงนะ เล่นเอาหืดขึ้นคอเหมือนกันนะ แบบพ่วงนะครับ สุดยอด กลืนเลยว่ะ ใช้ได้ว่ะสูตรนี้